เอาแล้วมึงกู ใครเป็น Slender
ไอ้
เฮ้ยสวัสดีนี่ใครอ่ะ
เป็นคนอะ
นี่ใครอ่ะ
ขวัญ
อันนี้ผมเป็นคนอีก
ขวัญเนอะ
ขวัญ
เฮ้ยอยู่สามคนเลยเฮ้ยเกาะกลุ่มไว้
บาสเป็น Slender เหรอ
ใจสอง
มาเป็นคนเหมือนเดิมนะ frame rate ก็ตกอีกเหมือนเดิม
ใช่เราได้เป็นคนค่ะเราไม่อยากเป็น Slender
ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยหาหากระดาษก่อน
เราไปรถอีก
Slender ใจเย็นๆนะ Slender ในฐานะที่เรารู้จักกันแค่วันเดียวนะ
จ้า
พี่บอลอยู่ไหนอ่ะ
เราเราไม่เห็นอะไรเราเราเห็นแต่ดำๆแล้วก็นูบขึ้นมา
พี่ไม่
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้า แล้ว
เราขอแบบเห็นเต็มๆนะผู้คนและผู้ชมจะได้กลัวอะไรอย่างนี้
อ่าได้
เอาแบบจัดเต็มไหมนะบาสจัดไป
ได้
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนกันหมดแล้ววะไปไหนกันหมดแล้วมันมากลับ
แม่ง
ไม่รู้
ที่บ้านกันก่อนเร็ว
กูโดนวนมั่วหมดแล้วตอนนี้
โอ้ ผมอะไม่เคยกลัว ถามดิเกมนี้เคยเคยกรี๊ดไหมไม่เคย
เหรอ
เฮ้ยใครอ่ะเจอแล้วใครอ่ะ
อันนี้ขวัญค่ะ
โอเคโอเคไปด้วยกันปะ
เอ๊ะทำไมผมพลาดหลงจากพวกคน
ทางไหนอะ
ตามมาตามมา
ทำไมผมหลงเนี่ย
เจ๊บอลพาไป
เจ็บปวดไป
นี่วันนี้น้องกล้าจะมาพาทัวร์ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเล่นกูแล้วไง Slender อุ้ยไม่หันครับกูจะไม่หันกล้าจะไม่ยุ่งกล้าจะไม่ยุ่งอย่า
ตามพี่มาน้องแล้วน้องจะปลอดภัย
โอเคค่ะพี่บอล
<laughs>
ของคนอื่นก็มี อยากได้อะไรเดี๋ยวทำบุญไปให้
<laughs>
ไม่เอาดิอย่าทำเราอย่างนี้เธอ
ตัด เดี๋ยว Slender ว่ะ Slender ใจเย็นนะ Slender
ยังไม่มาหรอก
วิ่งตรงเดียวตอนเนี้ย นี่เจอรั้วอีกเฮียแม่งไม่ปิด
ปิดไฟมันหลบมันได้ปะ
รั้ว
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
หลบไม่ได้
Slender แม่ง hack map ไอ้เหี้ย
ทำไม เดินช้ากันจัง
เขาไม่รีบไง
เหรอนี่รีบหา
แม่ง
โอ้โหไฟดับไฟดับไฟดับ
กระดาษ
เฮียเจอ แทงน้ำโอ้ยไฟดับอืม
โอ๊ย
ไอ้ไอ้
เปิด
เปิดไม่ติด
ไฟดับ
ไฟยังวะ
ด้วย
โอเค
เฮ้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไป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 
แล้ว
ดูไว้เป็นที่ระลึกดีกว่า
อยู่ไหนแล้ว
อันนี้เป็นแทงน้ำนะครับเราจะมาดูตรงนี้เฮียทำไมมันหลอนจังวะ
อยู่ไหนแล้วอ๋อ โอเคอยู่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยจอสั่นจอสั่นจอสั่น จอสั่น
ต้องมีกระดาษอยู่สักที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว
สั่นอีกแล้วโดนแกล้งก่อนใช่ไหม
แล้ว มาแล้วไอ้ขวัญเราให้เกียรติเราทำหน้าสิ
ไปทางไหนอะ
ไหนวะกระดาษหาไม่เจอ
หาหากระดาษตามไฟไปตามไฟก่อนก็ได้
ตามไฟ
ตอนนี้ผมเจอเหมือนกับแท้งอะไรสักอย่างหมดพี่
ไม่รู้อ่ะเดินไปมันก็วนอยู่ที่เดิม
เฮ้ยเจอเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษแล้ว
อ่ะเดินตาม
เจอกระดาษแล้วเหรอ
กระดาษแล้วแม่ง
เออ
Slender จะออกอาละวาดแล้วชิบหายแล้ว ไอ้ขวัญอยู่ไหนอะขวัญ
ใส่ชิปก่อน
อยู่นี่ไง
เก็บไปแล้วหนึ่งใบนะครับ
อยู่หลังเธออะ
เฮ้ย อุ้ยถอยถอยถอยจอสั่น
น่ากลัวว่ะ
ไปไหนอะมันทิ้งกู
เฮ้ยเสียงเสียง
ไปเจอบ้านเจอบ้านเข้าบ้านแป๊บ
อีกแล้ว
เข้าบ้านไปดูเลยพี่ น่าจะมีกระดาษอยู่
อุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับ ไฟดับ
ทำไมมันดูมืดมัวจังวะ
เอ้า คือยังไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะ
เอา
โอ้โห
ไป
เฮ้ย
ยังไงว่ามี Theball
โอ้ย Slender มึงโอ้ยจะตามหลอกหลอนกูแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
Theball Theball จะตายแล้วนะคลัช
ไม่ได้แดกกูต้องเออ
โอเคไปสายเปิดได้แล้ว
ตายแล้วนะครัช
ตายแล้ววะ
ตายแล้วครัชนอนสลบนิ่งเลยครัช
ผ่านคนแรกเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมได้ยินเสียงวะ
เหลือใครมั้ง
ไม่ใช่ Slender วิ่งไม่ได้เหรอฮะ
เหลือผมเนี่ยแหละพี่
ได้
กูตามหลังกูใหญ่เลย
นี่ก็เล่นสนุกกับพี่บอลไปนะคลัช
แล้วกล้าไปไหนอะ
ผมเดินหลงทางว่ะพี่
สเลนเดอร์เดินไวมาก
จบไปก่อนได้ไหมอะ เออแลนเดอร์
ทวงหลงทาง
ในฐานะที่เราก็รู้จักกันมาวันเดียวอะนะ
เหรอ
เราคนอื่นก็ได้
หาบไหลสอง
เอาเพลงปลดฟังหาบไหลโซ
อันนี้เป็นเป็นอันอันนี้เป็นเพลงที่แบบ
หาบไหลโซ เล่นจุงอัดเจอแทงน้ำ
<laughs>
แทงแล้วก็หาบไหลโซอ่ะเราเพลงปลดฟังไป
ผมอันนี้เป็นเพลงที่จะลบหลู่ Slender นะครับ หาบไหลสอง
เลยโอ้หาบโซกระบัน
<laughs>
โอ้ย
เอ้ยเจอบ้านว่าเฮ้ยตัวเธอ เยี่ยบ้านน่ากลัวไอ้สัตว์
เบ้ยสงสัยกูหนาวไข่โอ้ย
อืม
แล้ว แย่
ห้องเดิมกันเลย ติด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 ไม่ใช่
หน้าเต็มหน้า เลย
ห้องอะไรครับเข้าไปก่อน
แต่เล่น
ไม่มี
สอนกูคนเดียว
ไม่มีอะไรเลย
กูเห็นมึงเงาไกลๆกูกระโดดยงกลางถนน
พี่บอลอยู่ไหนอะพี่ อุ้ยเฮีย
ตอนนี้กูโดนหลอกหลอนอยู่คนเดียวแล้ว
โอ้ ปล่อยให้
วิ่งตาม
อะไร
พี่บอลเขาโดนหลอกหลอนไปนะครับเอ้ยผมไม่ใช่กระดาษนี่หว่าไอ้เหี้ยกระดาษ
ตูดอยู่
เย้ยกล้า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 วิ่งมากูบอกไอ้ไข่นอน
หาไปสองอุ้ยไฟดับ
ตามได้
จะทำกูเลย Slender กูขอโทษ
ได้
เดี๋ยวกูซื้อ Half-Life ไปให้ โอเคเปิดได้แล้วโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไฟ ตอนนี้สาม เล็บ เต็ม อุ้ยตอนนี้โอ้ยอย่ามาหลอกหลอนกูเลยนะโอ้โหนะโม
เฮ้ยเจอกระดาษอีกแล้ว
ทำไมตายยากจังวะ
เออใช่
เสียวเว้ยเสียวตูดเว้ยกู
บอลใช้โปรไอ้เหี้ย
ฝันไม่เจอทีเดียวตายเลยนะเนี่ย
โอเคพี่ผมเก็บกระดาษได้อีกใบหนึ่งแล้วนะครับ
ขวัญไม่ ไม่ดับ ไม่ดับ
อุ้ย
อีกแล้วโผล่ขึ้นมา Slender เต็มหน้ากูได้นอนเลย
แต่ว่าทางออกอุ้ยเหี้ยไฟดับอีก
โอ้
เดี๋ยวนะ
นะโมตัสสะ
ต้องออกทางนี้ไอ้เหี้ยแม่งทางเดิม
เฮ้ยกูเสียวจริงๆเลย Slender Man เออ
ช่วยกันทำมาหากินนะพี่บอลนะช่วยหากระดาษ
ทำไม่ไปหลอกไอ้ก้าบ้างวะไอ้ก้าไอ้
จะหายังไงเรามันตามตูดไอ้บอลอยู่เนี่ย
หาไลซอง
อะไร อึดไปปะ
เออทำไมไม่ตายวะ
พี่บอลแม่งอึดว่ะ
โอ้ยสั่นจริงๆนะหน้าเนี่ยหน้าสั่นมากเลย
อ่ะฮะ
เห็นพี่บอลเหลือหนึ่งมานานแล้วนะ เฮ้ยกูเห็นใครตายอยู่ไกลๆเอาไม่ใช่นี่หว่าไม่เป็นตัวเอง
กู เดินมาตรงอุโมงค์กันเนี่ยตอนเนี้ย
เขาตายอยู่หน้าบ้าน
อู้ตรงหน้ากูเลย
หน้าบ้าน
รับสเต็ปครับ
หน้าบ้าน เฮ้ยกล่องแดงเว้ยท่านผู้ชม
โอ้ ยจังหวะกล้องมันเป็นแบบสเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอภาคหกเลยจริงๆนะฮะ
เชื่อ
แบบเดอะฟาสก็เรียกพี่นะตอนนี้ ดับสเต็ปก็ โอ้โหอย่างนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเจอกระดาษอีกแล้วครับสาม
สาระ
กล้าเจอกี่ใบละสามละ
ใบแล้ว
ไม่เจอไม่หลอยคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามแล้ว
Slender โอ้โหเฮ้ยนุ๊ก
นี่ไงไฟดับ
อะไร
นี่ไปเล่นเขามากไงฮาร์ป
ตาย
เพื่อ
ไลท์สอง
หาไรสอง
เหลือใครอีกวะ
เฮิร์บเลย
เหลือใครมั้งเนี่ย
เดี๋ยวคุณน่ะ
ผมเหรอ
กล้า
เฮียแอบในกล่องได้ปะสัตว์กรรมไม่ใช่ละ
แล้ว
เดิมเดิม
อุ้ยอุ้ยไม่เอาดิตัวเธออย่าหลอกเราเลย
ดูนะ
เราเราแฟนฮาร์ปไลท์นะ
เฮ้ยจริงปะ ไม่ได้
ฮาร์ปไลท์สอง
เฮ้ยเสียงได้
<laughs> อุ้ยอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยแต่แมลงวันตอมหัว ไม่ใช่ เฮ้ยมันไปทางไหนวะ
ตาต่อไปเป็นมันเนี่ย
วิ่งแล้ว ไอ้เฮียแม่งทางเดิม
อย่าบอกนะว่าตาต่อไปฉันเป็นน่ะฉันเล่นไม่เป็นนะ
ไม่รู้สินะ
โอ้ยเฮียกันไม่แหละ
กล้าข้างหลังไม่มีข้างหลังมีกระดาษกล้าข้างหลังมีกระดาษ
คลาส ก็ไหน
ข้างหลังข้างข้างหลัง
ไหนวะ หลังไหนวะ
อะไรวะ
ข้างหลัง
ไม่เห็น
หลังอ่ะ
อุ้ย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 ไม่ใช่กระดาษแล้วอันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่กระดาษอย่าทำกูกูเล่นอะไรอย่าอย่าอย่า
ครับไปอะไรวะขี้โมดชัดแหม
โอ้โหแม่งเอ้ย
เฮ้ยเราต้องสวด
หน้าจอกูสั่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยส่ง Half-Life สองให้มัน
เดี๋ยวส่งไปทาง Steam Gift นะคะ
ไลซอ
เอาอีเมลมาเดี๋ยวผมส่งเกมไปให้
<laughs> ตอนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเรา เราเล่นกันตอนประมาณตีสองแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
ทำไรสองนะครับ แมป แบ็กเมตา
ถอยไปห่างๆ Slender จะหลอกได้ไหมต้องถอยห่างๆ
โอ้ย Slender แม่งเล่น Half-Life
จริงว่า
ต้องห่างอีกห่างอีกห่างสักประมาณคืบคืบกว่าเออประมาณเนี้ย
อุ้ย
ผมเนี่ย
ดาบ ไม่เอาดิลูก
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
ไฟไฟ
ถอยถอยถอย ถอยอีกถอยถอยถอย
ไฟ โอเค
เออ แบบ
พี่บอลต่อยเขาหลอกทำไมวะ
อยู่หลังต้นไม้หลอกได้หลบตรงหลังต้นไม้ถึงจะหลอกได้
วิ่งตรงแล้วล่ะมี
อ๋อ อ๋อการ
ไอ้บาสตามตลอดอะ
หน้าแล้วก็เราก็หลบหลังต้นไม้หลอกได้เอออย่างนั้นนะ <laughs> หันหลังเว้ยฉันทำสัตว์ให้เธอสินะ
ดู ดู ดู
นี่
ดูดูดูนี่โดดด้วยนะไปแก้ไปแก้โถ่เอ้ยอุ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 ้ยพอพอ
เนี่ย
พอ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 
เงิบ
ไอ้นี่แม่งอึด มึงสักยันต์
จอกูสั่นเป็นขี้เนี่ยเป็นกุ้งเต้นแล้ว โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูก
กระดาษแบบต้นต้นไม้อะ
จริงป่ะไหนวะ หันแป๊บแล้วกูหันมาทางไหนวะตอนแรก
เฮ้ยเดินตรงมาตรงมาเลยเดินตรงมาเดินกลับมาเมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาเดินตรงมาทำเมื่อกี้
ช่างแม่ง
เออ
ไหนวะพี่
เดินมาเลยเดินมาเลยเลาะรั้วมาเลยเลาะรั้วมาเลยเลาะรั้วมาเลย
ไหนรู้วะวะ
ไหนรู้ว่า
รั้ว ไง
ตุ้ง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  เราเราต้องนั่งนะ Slender มันจะไม่เห็นเราอุ้ยเหี้ยไฟดับ
เดินไม่เร็วแล้วเนี่ย
ไฟดับครับนี่ดาวเต็มฟ้าเลย โอเคไฟติดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยยาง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 แบตเตอรี่เดทหาพ่อ
จะให้ดีโผล่ตรงหน้าเลยจะให้ดีโผล่ตรงหน้าเลยจะได้หลอกสบายเลย
อือหือหันกลับแล้วหันหันกลับดีกว่าไหม
ไม่ต้องมอง ช้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้รั้ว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 ไอ้เหี้ยค้างกัน
กล้ามึงยังไม่เห็นแบบพี่แม่งกูเห็น Slender เดินก้าวเท้ามาเลยเฮีย
ทำไมเขาไม่เห็นอะไรเลยเขาเห็นแต่คำว่านู
แม่งโหด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
เห็นแล้วสินะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไง
อืม
รู้เต็มหน้า
ตาย <laughs> สลบ
Slender Slender แม่งไม่ปานี